ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเขามารับชมคลิปเขามาหนุนและเขามาติดตามช่องเฮาครับครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มี งัว มาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับเป็นงัวขายยกคอกชุด4 โตครับพี่น้องครับผมบริการส่งฟรีให้200 กิโลเมตรบริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจาก200 กิโลเมตรผมก็รับจะส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียดทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถซอยทางผู้ขายครับพี่น้องครับ เพราะว่าทางช่องเฮาบ่ได้บวกผลกำไรหยังมากมายครับพี่น้องครับเอาพ่ออยู่ได้ทั้งผู้ซื้อไปกับพ่อซื้อทั้งผู้ขายก็อยู่ได้นํครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมเน้นย้ำทุกคลิปอย่าโทษเล่นโทษตั๋วโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับ บ่มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทษแล้วบ่เอาเนี่ยมันเกิดความเสียหายหนึ่งแหละผมขาดทุนแท้แน่นอนครับออกจากบ้านครับพี่น้องครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็หลายบาทครับฝากเบอร์โทรไปก่อนครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด บัดนี้หันมาเมืองงัวครับ ชุด เป็นงัวทั้งหมด4 โตหาหัวใจ ไล่ ราคาขายได้ครับ 25,500 บาทครับนี่ครับ 25,500 บาทได้4 โตหาหัวใจครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่ท้อง แม่ท้องได้4 เดือนประกันท้องให้นี่ครับแม่หน้าขาวหางขาวนี่ครับพี่น้องครับมันมีเลือดชะโลเล่มันก็ติดขาวธรรมดาแหละครับสูงกับ130บวกลบ2นี่ครับ แม่เพิ่นก็สิเป็นไทยพอมันสิเป็นชะโลเล่จังซี่แหละครับลูกออกมากอะ หางขาวซุมืออย่าไปถือมันหรอกครับพี่น้องครับงัวเล่งัวบีเพียงหนาด่างหางดอกครับดอกครับพี่น้อง อ่ะ นี่ครับแขนล่าขาเกิงครับไปลูกไป บัดนี้กับแม่สาวสองแม่ แม่สาวนี่อายุขวบกว่าแล้วครับ แม่แดงนี่ใกล้ผสมนี่ครับแม่แดง ที่ขาดน้ำเลี้ยงจะน้อยครับแต่ว่าสดชื่นตาบานครับนี่ครับแม่แดงสูงเมตรเศร้าหาเนี่ย นี่ครับ ภายในฝนตกไปปล่อยครับพี่น้องครับแล้วก็แม่นวลนี่ก็ขวบกลัวนี่ครับแม่แดงก็ใกล้ผสมนะครับอันนี้แม่นวลนี่ขวบกลัวแม่นวลนี่เป็นลูกตัวนี้ครับพี่น้อง เป็นลูกตัวนี้ เนี่ยงัวได้น้องครับงัวส้นขวบหรืองัวได้น้องนี่แหละครับ แม่ก็ท้อง4-5 เดือนประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องครับ เราก็มีตัวผู้มันเป็นงัวคอกเดียวกันครับตัวผู้อายุ5 เดือน6 เดือน นี่ครับ 25,500 งัว4 โตนะครับพี่น้องครับ งัว4 โต4 โตหาหัวใจ หรือพ่อแม่พี่น้องเสียวตัวนี้ไปน้ำก็ได้เอาไปขุนเนื้อครับเป็นแม่แยกลูก ตัวนี้มันสิเจ็บขาหนาครับพี่น้องครับตัวลงรถผมครับพี่น้องครับ แต่ว่ายางออกแล้วก็ ยางปกติก็ยังปกติดีครับพี่น้องครับแต่มันก็แต่เราต้องบอกว่ามันเจ็บขาหน้าขาหนึ่งครับ ไป เราแม่นี่ไปน้ำกับชิด30,000ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่นี่ก็เนื้อพ่อครับพี่น้อง ไปไปดูไป แต่ย่างแล้วก็ปกติคือยังขามัน ถ้าแม่งขาหลังก็ว่าขาทกนะครับพี่น้องครับ เถาตัวนั้นเถาตัวซี่ตัวนั้นก็25,500เถาแม่นี่ซ้ำผมฉีด30,000มองขายเลยครับพี่น้องครับถ้าต่ำกว่านี้ผมเอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับ บ่ไปหยังครับพี่น้องครับ นี่แหละครับชุดที่ว่า คุณพ่อทั้งอำเภอทาลีโทรมาซื้อขนไปหอดชุมแพเหรอโทรไหนกับบ่ติดครับพี่น้องครับ นี่ครับชุมแพ ชุมแพเลยเลยชุมแพไปครับแปรผู้กระดึงครับพอพี่ไส้ผมเป็นผู้ไป นี่ครับ ขนงัวไปเมียซื้อครับพี่น้องครับนี่ครับ ถ้ายก ถ้าเอา สี่โตก็ได้เอาห้าโตได้ ก็ตามที่ราคาตามที่ผมว่าละเก้าหรอครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ